ผมก็ถามแม่ว่า ได้รับบำนาญแต่ใด ประสิทธิ์บอกผมหู้เลยว่าได้แต่ใด จังมันเตอะนะครับผมมองแต่เรื่องยางอย่างเดียวนี่ก็แสดงว่าฐานมั่นคงแล้วนะครับก็ยินดีโดยกับประสิทธิ์นะครับที่ ได้ เข้าโครงการเกษียณก่อนกำหนดแล้วก็มีหลักมีฐานที่มั่นคง อันนี้ก็อยากจะฝากไว้น้อยเดียวว่า จะได้เวลาไปไหนก็แล้วแต่ ขอให้นึกถึงพี่น้องเฮานะครับชาวพัฒนาชุมชน นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณไว้ล่วงหน้าที่ประสิทธิ์บอกว่าถ้าหัวหน้าจะมีอย่างเขาเอิ้นหาผมได้ผมพร้อมที่จะมา หานะครับ ก็ต้องขอบคุณไว้ตัวนะครับ ครับในโอกาสที่ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ ก็ขอให้ประสิทธิ์ ประสบแต่ ธุรกิจการงานนะครับแล้วก็ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ที่มากล้าขึ้นนะครับแล้วก็ขอให้ รวยๆรวยๆตลอดไปนะครับขอบคุณครับ
ที่ ครับ ท่านหัวหน้า ส่วนขอโทษหัวหน้าฝ่ายครับข้าราชการอำเภอนะครับ พี่น้อง นักพัฒนาทุกท่าน ผมก่อนอื่นผมขอขอบคุณครับขอบคุณท่านทุกท่านที่มา ในงานนี้ ผมได้กำลังใจในส่วนหนึ่ง ผมอยู่กับพัฒนาชุมชนมาตั้งแต่ปี21ครับ อยู่ในพื้นที่เน้นนักมาต่อสู้กับชีวิต คือกลมมาตลอดนะครับ ผมเป็นคนทำงานจริงจังน้อยครับ ผมฮักงาน ชีวิตอนาคตของตัวเองอยู่ในการทำงานนี่ผมบ่ได้คิดเลยว่าผมจะดังต้องเป็นพนักงานอำเภอเป็นพนักงานจังหวัด ผมบ่เคยคิดเลยผมคิดถึงพี่น้องชาวบ้านอย่างเดียวว่าเนี่ยใดช่วยผมอย่างเดียวนะครับนี่คือมอลูกหม้อของพัฒนาชุมชนทำมาตลอดนะครับ ก็ จนบั้นปลายชีวิตของผมเนี่ย ผมทำงาน ผมบ่ใครละพื้นที่ อยู่กับพื้นที่ตลอด ขอฝากกับหมู่น้องๆ ก็จะได้กระจังวิชาการรักการได้จังใบละพื้นที่ อยู่กับพื้นที่ทั้งนั้น ผมออกจากวิถีชีวิตข้าราชการไป ผมก็ยังไปอยู่พื้นที่อยู่นะ ผมมีงานที่ต้องไปช่วยเหลือบ้านเกิดเมืองนอน ของผมอยู่ คือไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องผมก็ไปไหนไปได้ไปไหนครับไปเป็นนักพัฒนาอย่างเก่า ช่วง 4-5 วันที่ผมกลับไปบ้านไปอยู่บ้าน ไปงานศพของพี่น้องชาวบ้าน เมื่อก่อนมีใครเป็นพิธีกรผมก็จะเป็นต้องเป็นพิธีกรในงานศพ ผมไม่ได้ละพี่น้องชาวบ้าน บ่ละในนักสายเลือดของนักพัฒนาชุมชน ผมยังเป็นนักพัฒนาเหมือนเดิม ถ้าหัวหน้าหมู่เฮามีงาน ในใจก็ดีจังหวัดก็ดีอันไหนที่ผมสามารถไปช่วยได้ผมไปทันที อนาคตข้างหน้าผมแน่นอนผม ตั้งเป้าไว้จะเป็นนายก เทศบาล ผมก็คงจะบาละหมู่เฮาเราหมู่เฮาคงจะบาละผม ถ้าหัวหน้ายุทธจะไปช่วยผมก็ยินดีมากในพื้นที่อำเภอแม่ใจ สำหรับ ความมั่นคงในส่วนตัวเอง ผมมีที่ทำสวนผม ตั้งแต่ผมทำงานมาเนี่ยเบี้ยเลี้ยงเดือนพันปลาย ผมพยายามเก็บหอมรอมริบที่ดินไว้ป่านนี้ปัจจุบันนี้ผมมีประมาณ80 ไร่ พื้นที่ปลูกยางตอนนี้เมื่อปี47ผมปลูกไว้ได้อยู่26 ไร่ ผมเอ็นดูพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจเรียกลิ้นจี ลิ้นจีเขาทำมาตุกยากขนาดไหนพี่น้องแม่ใจคงจะหู้ ต้องไปง้อขายให้กับปอก้า ไปไหวไปวอนขอให้คนซื้อ ปรินโยบายรัฐบาล ท่านทักษิณ สนับสนุนเรื่องยางพารา ผมอยู่กับหัวหน้าอ้อยหัวหน้าอ้อยผมไปเข้าไปแถวเกษตรกร เจ้าที่ไปเข้าแถวเกษตรกรครับ ผมก็ปลูกยางพาราไว้ตั้งแถวทับไปเลย ปัจจุบันนี้ผมกรีดยางพาราอยู่10 ไร่ก่อน นะครับ10 ไร่ปีหน้าผมจะกรีดแถม10 ไร่ ก็ปัจจุบันนี้รายได้ของผมเรื่องยางพารานี่ อาทิตย์หนึ่งที่ผมได้เก็บตังค์ดุนๆสดๆโดยจ่ายลูกน้องแล้วก็เหลือประมาณ 3,000 ถึง 4,000 เริ่มต้นนะ แม่เจ้าผมจะออกกำลังกายคือขี่รถทีพ่องแต่งชุดนักกีฬาพ่องวิ่ง นะครับจ็อกกี้พอลูกน้องกรีดยางพารา ไม่ง่ายผมจะทำงานครับลูกน้องทำงาน พอร่างกายตัวเองได้ผมขุดดินครับ ปัจจุบันนี้ผมเดียวนี้ผมเพาะยางประมาณ10,000 ต้น เพราะขุดดินอยู่ตลอดเวลานะ เอาดินขุดดินใส่ถุงลูกน้องน้องช่วยใส่พ่อง บ่ายสามผมจะรับอยู่ตอนแล้วผมจะรับพักผ่อนเข้าถือไว้พักผ่อน บ่ายสามผมถึงจะทำงานครับลูกน้องต่อไป ที่5 วันผ่านมาน่ะ ช่วงนี้นะครับมันก็อยู่เพื่อตลอด ก็นี่คือชีวิตประจำวันที่ผมต้องกรีดยางพาราสำหรับเรื่องยางพารานี่ผมปัจจุบันผมพยายามจะทำครบวงจรท่านผู้การอำเภอพี่น้อง พัฒนาชุมชนทุกท่าน ถ้าโอกาสต่อไปคือผมมีครับใจขอเชิญครับสำหรับวันนี้ผมขอกราบขอบคุณท่าน ทุกท่านเป็นอย่างสูงขอบคุณครับ
นี่